บทที่ 427 เพื่อนมีไว้ทำไม 2. ในห้องของตระกูลถัง เสฉวน ถังกูนัก มองถังโซโซ ด้วยสีหน้าที่ซับซ้อนเล็กน้อย ส่วนเธอกลับมองกลับมาที่เขาด้วยดวงตาที่ระยิบระยับ ถังกูนัก หลับตาลง นี่ไม่ผิดหรอก จริงๆ แล้วไม่มีอะไรผิดกับเธอเลย ถังโซโซตอนนี้เป็นลูกศิษย์ฮวาซานที่มั่นใจในตนเองและเป็นนักสู้เต็มตัว ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าลักษณะของเธอค่อนข้างปกติ อย่างไรก็ตามสำหรับถังกูนัก เธอยังคงเป็นลูกสาวเล็กของเขา คนที่เคยเหมือนดอกไม้ เพราะเหตุนี้เขาจึงไม่สามารถช่วยได้ที่จะรู้สึกไม่คุ้นเคยกับรูปลักษณ์ปัจจุบันของเธอ แม้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเห็นเธอตั้งแต่เธอเข้าร่วมหัวซาน และผมของเธอผูกอย่างหลวมๆ เมื่อเปรียบเทียบกับเสื้อผ้าที่เธอสวมเมื่ออยู่ในตระกูลถัง เธอดูสบายเกินไปในชุดปัจจุบันและผิวสีแทนที่ดูแข็งแรง เธอดูไม่เป็นไรใช่ไหม ใช่ ไม่เป็นไร จริงๆ แล้วใครจะแคร์ลูกสาวของฉันแข็งแรงดี และเขาแสดงรอยยิ้มแฮปปี้มองเธอ เธอลำบากมากเลยที่เดินทางมาที่นี่ ไม่ครับพ่อ ถังโซโซตอบเสียงดัง เธอพูดเบาลงหน่อยได้แล้ว ใช่ครับ ถังกูนักตกใจ และหันไปมอง ChungMyung ผู้กำลังเอียงหัว ทำไม ไอ้เจ้าหนูนี่ทำให้ลูกสาวคนอื่นกลายเป็นโจรไป ไม่เป็นไร เธอแข็งแรงแล้วตอนนี้ เมื่อความคิดภายในเริ่มขัดแย้งกัน ริมฝีปากของถังกูนักสั่นระริก ข้อเท็จจริงยังไม่ได้จัดระเบียบเธอถูกแล้ว ดีใจที่เธอกลับบ้านหลังจากนานมาก ใช่ครับ หนูก็ชอบเหมือนกัน โซโซ ขอร้อง อย่างน้อยก็พูดกับพ่อสบายๆเถอะ ขอร้อง บ่าของถังกูนักล่วงลง แต่ความตกใจที่เขาได้รับก็ไม่มีทางเปรียบกับสิ่งที่ถังแพประสบ โซโซ นั่น เธอเปลี่ยนไปมาก หนูรู้สึกเหมือนเดิมนะ ถูก ถ้าเธอพูดอย่างนั้น แล้วมันก็ต้องจริง เฮ้อเฮ้อถังแพเหลือบมองน้องสาวด้วยหน้าอึกอัก ก่อนหลบสายตาไป แล้วด้วยเสียงที่อึกอักยิ่งกว่านั้น เขาถาม ChungMyung เป็นไปได้ไหมครับนายน้อย ChungMyung ใช่ครับ คำตอบที่มีชีวิตชีวาของเขาทำให้ถังแพสับสนมากขึ้น ในอดีตเขาเคยโยนดาบพกใส่ชายคนนี้ ระหว่างการต่อสู้กับถังกูนัก เพราะเหตุนั้นเขาจึงไม่ใช่ผู้สืบทอดชั้นนำอีกต่อไป และตอนนี้เขากำลังต่อสู้กับถังจานเพื่อตำแหน่งนั้น แน่นอนไม่มีความรู้สึกแย่ๆต่อลูกศิษย์คนนี้ สิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่นักสู้ไม่ควรทำ และแม้แต่ตอนนี้เขายังรู้สึกเสียใจและอายต่อ ChungMyung แต่ตอนนี้ถังแผ่ก็ชื่นชมเขาเช่นกัน ช่างกล้าหาญ ChungMyung รับคำทักทายของเขาด้วยรอยยิ้มสดใส ราวกับไม่แคร์ นี่คือความแตกต่างระหว่างเรา เมื่อพวกเขาพบกันครั้งแรก ChungMyung เป็นลูกศิษย์ฮวาซาน แต่ตอนนี้ฝีมือของเขาทำให้เขากลายเป็นยักษ์ ยักษ์ที่สูงจนไม่สามารถแสดงออกด้วยคำพูดได้ ดังนั้นถังแพจึงไม่มีทางเลือก นอกจากต้องประหลาดใจกับการตอบสนองของ ChungMyung เสียงของถังแพลดลง และตอนนี้เขาถ่อมตัวแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณเรื่องอะไร ที่ทิ้งความผิดพลาดของผม เขาหยุดชั่วครู่และหายใจลึกก่อนที่จะพูดได้ เป็นช่วงเวลาที่ผมโง่เขลา กรุณายกโทษให้ไม่สามารถขอโทษอย่างเหมาะสมได้ แต่ ChungMyung เอียงหัว ราวกับไม่จำได้ว่าถังแพกำลังพูดถึงอะไร แล้วเมื่อถังแพเริ่มสงสัยว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า แบกชอนก็กระซิบในหู ChungMyung คนที่แทงเธอเมื่อก่อน อะไรนะ เขาคือไอ้หนูคนนั้นหรอ ราวกับไม่รู้ ChungMyung ลืมตากว้าว และมองถังแพ แบกชอนถอนหายใจ ปิดหน้า มาคิดดูแล้ว ChungMyung แทบจะไม่เห็นถังแพเลย ตอนนั้น ChungMyung เห็นเขาแค่เพียงแวบเดียว ก่อนจะหมดสติจากบาดแผลที่ถูกแทง และหลังจากนั้นถังแพก็ถูกคุมขัง ไม่ เธอต้องการตายแน่ กล้าดียังไงมาโผล่หน้าฉัน เธอแทงหลังฉันนายน้อย ปล่อยไปได้แล้ว เอาเถอะ เฮ้อเฮ้อลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วเข้ากันได้ในอนาคต การเปลี่ยนแปลงในคำพูดที่ ChungMyung ใช้ทำให้ถังแพเหงื่อออก ในอีกความหมายหนึ่ง เขาน่ากลัว น่ากลัวในทางที่ต่างกัน และถังกูนักที่เฝ้าดูสิ่งนี้ก็ยิ้ม จริงๆ แล้ว ดีที่ฉันผูกพันธมิตรกับพวกเขาหรือเปล่า ดูเหมือนจะสายเกินไปที่จะรู้สึกเสียใจ ถังแพเคลียร์คอ เอาเถอะ พวกเธอคงลำบากมากเลยที่เดินทางมาที่นี่ จริงๆ แล้วมันคงเป็นเรื่องยุ่งยาก คงลำบากแค่ไหน ถ้าเป็นคนที่ลากรถเข็น เป็น ChungMyung ที่สั่งสิ่งนี้ แต่เขาไม่สามารถเข้าใจลูกศิษย์ที่ตามมาด้วย ใช่ ผมได้ยินว่าพวกเธอจะมา แต่มาเพื่ออะไร ท่านไม่เห็นหรอ เห็นอะไร ของในรถเข็น ของที่บรรจุแน่นๆ ฝนตก เลยห่อไว้ จึงไม่ได้ตรวจสอบ จดหมายที่ผมได้รับ บอกว่าพวกเธอจะอธิบาย ไม่มีอะไรมาก ผมอยากให้ท่านทำดาบ และเราเอาวัสดุมาด้วย วัสดุ ใช่ครับ เหล็กเย็น อะไรนั่นแหละ ผมทำอะไร เหล็กเย็นหมื่นปี ถังกูนักตกใจ เป็นจริงหรอ นั่นคือสิ่งที่เธอเอามา ใช่ครับ นั่นไม่ใช่โลหะที่เธอหาได้แค่ขุดหิน แล้วเธอเอามาได้มากขนาดนี้จากไหน ฝังอยู่ในฮวาซาน ชีวิตหายไปจากใบหน้าถังกูนัก ใช้เวลานานกว่าที่คาด เขาถึงจะฟื้นสติ ในระหว่างนั้น เสียงข้างในเขาพูดว่า บรรพบุรุษของตระกูลถังทำอะไรอยู่ ทำไมถึงไปตั้งถิ่นฐานในดินแดนที่ไม่ให้อะไรเลย น้ำเย็นพ่อ ถังกูนักรับน้ำที่ถังจานเสนอ ก่อนอื่น ผมต้องตรวจสอบของก่อน จริงๆ ใช้สิ่งที่เธอพูดไหม ใช่ครับ ไปกันเถอะ เมื่อถังกูนักเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและออกจากห้อง ครอบครัวของเขาและลูกศิษย์จากฮวาซานก็ตาม จังหวะใกล้เคียงกับการวิ่ง และยุนจงถามแบกชอน แต่พี่นาย เหล็กเย็น มันมีค่ามากขนาดนั้นหรอ ไม่ ผมรู้ว่ามันมีค่า แต่ปฏิกิริยาของท่านหลอด ผมจะรู้อะไรที่เธอไม่รู้ เอาเถอะ ดูเหมือนว่าตอนนั้นเอง ถังกูนักหยุดเดิน และส่ายหัว ขณะที่มองหานายพล นายพล ใช่ ท่านหลอด ซางซูตกใจและวิ่งเข้ามา เขาไม่สามารถช่วยได้จะประหลาดใจ เมื่อได้ยินถังกูนักตะโกน โดยปกติท่านหลอดของเขาไม่เคยเปล่งเสียงดัง เกิดอะไรขึ้น รถเข็นที่หัวสารลากเข้ามาอยู่ไหน รถเข็นหรอ ทั้งสั่งซูตาบอย่างสงบ ราวกับไม่จำเป็นต้องโกลาหล ล้อหักเลยทิ้งไว้หน้าโรงงานหลังเพื่อให้ซ่อม ข้างในมีอะไร กับมัน หลีกทาง อัก หลังจากเกือบจะผลักเขาออกไป ถังกูนักวิ่งไปข้างหน้า ด้วยความเร็วที่น่าสะพรึงกลัว จริงๆ แล้ว ตรงหน้าเขาคือรถเข็นที่เต็มไปด้วยโลหะมีค่า สิ่งที่มันบรรจุดูเห็นได้อย่างชัดเจน มากมาย อึก ถังกูนักจับอก เหมือนสิ่งนี้ช็อกเกินไป นี่ ไอเวนเอ๋ย เธอรู้ว่านี่คืออะไร แล้วยังทำ คนที่แตะสิ่งนี้จะได้รับการลงโทษ ในที่สุดเขาดึงเข็มออกจากแขนเสื้อ และโยนไปที่ลูกศิษย์จากฮวาซาน ไม่ นี่เป็นเรื่องอะไรของคนบ้าจู่ๆ จุงยองดึงดาบออกมาเมื่อเห็นท่าทีของถังกูนักและฟันเข็ม แม้ในระหว่างนี้มันก็ไร้สาระที่เขาไม่โยนไปทางโซโซ ถังกูนักโกรธขณะที่ค่อยๆ ถอดผ้าคลุมรถเข็น จากนั้นรถเข็นโลหะที่เต็มไปด้วยโลหะก็เผยตัวเต็มที่ ตอนแรกดูเหมือนจะเป็นเศษที่ทิ้งทำให้ยากที่จะกำหนดวัสดุจากลักษณะ แต่ถังกูนักรู้ว่านี่คืออะไร อึก อึก หายใจลึกหลายครั้ง เขาแตะโลหะ ความเย็นยะเยือกวิ่งผ่านนิ้วของเขา และดวงตาของเขาขยายใหญ่ ถูกแล้วนี่แหละ มันเป็นหนึ่งในโลหะที่ดีที่สุด ถังกูนักรีบดึงผ้าออก แล้วมองเหล็กด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความตกใจ ความประหลาดใจ และความตื่นเต้น มากขนาดนี้ เฮ้อใช่ไหม จุงยองเงียบๆเข้าใกล้เขา แต่ถังกูนักก็หันไปหาเขาทันทีทำให้จุงยองสะดุ้ง อะไร ไม่ใช่หรอ มันต้องเป็น เฮ้ย เธอ ถังกูนักจับจุงยองและโยนเขา เธอรู้ไหมว่านี่เป็นวัสดุประเภทไหน โดยน้ำหนักมันแพงกว่าทองคำ100เท่า ไม่ แค่100หรอ จริงๆ แล้วมันจะมีค่ามากกว่านั้น จุงยองที่บินออกไป ลงจอดและเอียงหัว อย่างนั้นหรอ ผมไม่ได้คิดมากเรื่องนั้น ไม่ เธอพูดเรื่องอะไรเนี่ย ราคามันพุ่งสูงขึ้นมา100 ปีแล้ว หลังจากสงครามกับสำนักปีศาจ เหล็กนี้แห้งหมดแล้ว ผมคิดว่าอย่างนั้น แล้วผมเข้าใจ ด้วยจำนวนนี้แม้ว่าฮวาซานจะขายหมด ก็จะไม่มีเงินพอซื้อทั้งหมด แล้วเธอแค่ห่อด้วยผ้า แล้วเอามา หัวเธอทำด้วยหินหรอ ไม่ นั่นแค่ก้อนโลหะ เมื่อเห็นจุงยองจู้จี้ ถังกูนักหันหลังและเซถึง เมื่อยกรถเข็น ก้อนโลหะ แค่ก้อนโลหะ ถ้าสมาชิกในครอบครัวของเขา ถ้าคนจากตระกูลถังพูดแบบนี้ ถังกูนักจะเย็บปากพวกเขา อย่างไรก็ตาม ฝ่ายตรงข้ามตอนนี้เป็นนักดาบที่ไม่รู้ว่าโลหะนี้มีค่าแค่ไหน อย่าพูดถึงมันเลย ถูก ความโกรธจะนำอะไรมา ไอ้หนูนี่ทำเป็นแบบนี้ตลอด ฟู่ ใช่แล้ว แล้วทำไมถึงเอาโลหะเยอะขนาดนี้มาที่นี่ เพื่อทำดาบ ดาบ ใช่ครับ ดาบดอกบ๊วย ดวงตาของถังกูนักกระตุก ทำดาบจากทั้งหมดนี้ ใช่ครับ ใบหน้าของเขาที่ในที่สุดก็สงบลงเป็นวินาที กลับแดงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขารีบฟื้นสติ ไม่ อย่าตื่นเต้นเรื่องนี้มากเกินไป หายใจลึก เขามองจุงยองและถาม เธอคิดจะทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์สำหรับสำนักศิลปะการต่อสู้หรอ ไม่ครับ แค่ดาบดอกบ๊วยธรรมดา เพื่อให้พี่ๆ บ้า ในที่สุด ถังกูนักที่ทนไม่ได้ก็พูดคำหยาบออกมา อะไรนะ ฉันจะทำดาบจากทองคำดีกว่า ไม่ ถ้าดาบนี้ทำเสร็จ เธอก็ซื้อคฤหาสน์ได้ ฮวาซานกลายเป็นสำนักมั่งคั่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> ท่านดูเหมือนไม่รู้เลย จุงยองยื่นท้องออก ผมมีเงินเยอะ ถังกูนักในที่สุดก็นั่งลง ดูเหมือนเขาตะโกนวันนี้มากกว่าตลอดชีวิตรวมกัน เธอไม่ได้อยู่ในสภาพจิตใจที่เหมาะสม แน่นอน เขารู้สิ่งนี้อยู่แล้ว เขารู้ว่าจุงยองบ้าครึ่งหนึ่ง ทำได้ไหม ผมเอามาที่นี่เพราะคิดว่าท่านทำได้ แต่ถ้าทำไม่ได้ผมจะหาที่อื่น หัวของถังกูนักหมุน หลังจากครู่หนึ่ง เขาจัดระเบียบความคิดและสงบลง แน่นอนเราทำได้ ถ้าเป็นเทคนิคการหลอมของตระกูลเราไม่ยากที่จะทำดาบจากนี่ โอ้แล้ว แต่มีเงื่อนไข ดวงตาของถังกูนักเปล่งประกาย เธอให้ผมสักนิดได้ไหม ผมจะไม่ขอมากแค่นิดเดียว เพื่อนมีไว้ทำไม ฮ่าฮ่าฮ่าถังโซโซที่เฝ้าดูสิ่งนี้ก็เงียบๆหันหัวไป พ่อของเธอที่เธอภูมิใจมาตลอดทำให้เธออายวันนี้ หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้าจุงยองจะพบกับช่างฝีมือระดับเทพของตระกูลถัง แต่ปัญหาคือติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ 428 เพื่อนมีไว้ทำไม 3 ขอบคุณที่รับฟัง และโปรดติดตามต่อไปค่ะ